คันนี้ที่น้องฟิวกำลังจะแต่งนะก็จะเป็นของ คันที่พี่ สั่งแต่งผิดใช่ไหมเมื่อวาน พี่เอาสีบอลไปแต่ง ลูกค้านะครับของ FC ที่อยู่บ้านใหม่นะสั่งเป็น <coughs> สั่งสีบอลเงินแต่เราสั่งสีขาวมุกแต่ว่าเรา สั่งผิดสั่งบอลเงินมาให้ลูกค้าดีนะเช็คเจอก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวให้ลูกค้า เมื่อวานน้องติดฟิล์มเสร็จไปละ แต่ว่าเห็นเทรลเลอร์มาลงนะบอกว่ามีมาลง7คัน นู่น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 7คันเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีตัว มิวอัลติเมทไม่ใช่มิวไอตัวแฟนทอมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีไหม เห็นท่านวิโรจน์แจ้งมาคุณลุงวิโรจน์นะเป็นรปภที่นี่ โอ้ ที่มาลงก็จะมีตัว SDA นะครับตัว SDA แล้วก็ตัว LDA SDA LDA SDA มันมีแต่ DA DA นี่แหละเฮ้ยมันมีคันนี้น่าจะเป็นของ FC ที่อยู่บ้านใหม่เหมือนกันนะจะเป็นตัว V-Cross ZP สีดำ จะบอกว่าสั่งผิดสีอีกนะ <laughs> อย่าบอกว่าลูกค้าสั่งสีเทาแล้วสั่งสีดำให้ลูกค้าอีกนะ <laughs> ก็ด้านหน้านะครับสายไฟมันเขาเรียกว่ายังไงสายไฟมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะก็คือเทรลเลอร์มา ตัว7โหลด8โหลดอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะให้เข้าประตูด้านข้างก่อน เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าฝั่งนู้นสายไฟมันก็ มิน เดี๋ยวรอมาดูลงทีละคันกัน ก็ทีมงานกำลัง ปลดสายรัดอยู่นะครับก็เห็นว่าแจ้งเอาลงทั้งหมดเลย4คัน คันแรกนะ 1,119,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross 3.0 ZP คันนี้เป็นสีดำนะครับเมื่อเช้าไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายแจ้งราคาผิดไหมเพราะว่าแจ้งราคาสีขาวไปเป็นมันจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อนละกัน ก็จะจอดไหน ตอนนี้ V-Cross เราก็จะมีให้ดู2สีนะครับก็คือสีขาวมุกนะครับก็จะเป็นตัว M กับเจ้าตัว ZP มีสีขาวมุกกับสีดำนะ LDA Cab นะครับคันนี้ที่กำลังลงมา เรียบร้อย LDA 4 ประตู 847,000 นะลงไปแล้วก็จะเหลือตัวด้านบนก็คือจะเป็นตัว SDA ทั้งคู่เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งคู่นะครับรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวทางทีมงานก็กำลังขยับสภาพนะครับ พร้อมลงละคันนี้ จากด้านหน้าที่เราเห็นก็มีการปรับระดับสะพานนะครับให้ได้ระดับแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวทีมงานกำลังจะเอาเจ้าตัว SDA ลงมา ที่จอดเต็มแล้วไม่แน่ใจว่าจะไปจอดทางไหนนะอาจจะเป็นฝั่งโน้นก็ได้ใกล้ๆกับเจ้าตัวLDA สีขาวมุก ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษนะเพราะว่าคันนี้มันก็ไม่ได้มีกล้องมองหลังเฮ้ย SDA มันมีกล้องมองหลังแล้วตัวที แต่มันมีตัว SE อ่ะไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว SE ที่ไม่มีกล้องมองหลังอ่ะ อ้าวนิ่มๆนิ่มๆ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า อ่ะวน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  ก็ เหลือ SDA ทั้งหมดเลยนะครับสีขาวก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายไปทำงานก่อนละกันเนาะ อ่ะเห็นละรถว่ารถ FC เรามาลงหนึ่งคัน บริษัทที่มาส่งก็แน่นอนนะครับเป็น ก็เรียกว่าเป็น มืออาชีพอะ <laughs> นะปลอดภัยรถใหม่ของทุกท่านปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงเขามืออาชีพ อ่ะไปก่อนเด้อ